สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนของ Teacher Sweetie วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกับ Teacher ในรายวิชา Basic English ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ Teacher ก็จะมาสอนนักเรียนในหัวข้อเรื่อง First Conditional นั่นเองค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่า First Conditional คืออะไร ถ้านักเรียนไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูโครงสร้างประโยคของ first conditional กันค่ะ โครงสร้างแรกนะคะ if ตามด้วย present simple tense คั่นด้วย comma หลัง comma จะต้องเป็นประโยค future simple tense ค่ะ ซึ่งนะคะในกรณีที่เป็น first conditional นะคะ เราจะเรียกว่าประโยคเงื่อนไขค่ะ ตามโครงสร้างแล้วนะคะ if clause นะคะ จะต้องตามหลังด้วยประโยคที่เป็น main clause ค่ะ ใครจำโครงสร้างของ present simple tense ได้บ้างคะ เก่งมากค่ะสำหรับนักเรียนคนที่จำได้นะคะ present simple tense นะคะ โครงสร้างของมันคือ subject ตามด้วย verb 1 นั่นเองค่ะ ส่วนโครงสร้างของ future simple tense ค่ะ subject ตามด้วย will บวก verb infinitive without to นั่นเองค่ะ โอ้โห ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในโครงสร้างของ first conditional นะคะ ถ้าขึ้นต้นด้วย if clause นะคะ ตัวตามหลังจะต้องเป็น main clause ค่ะ ไปต่อโครงสร้างที่ 2 กันเลยค่ะ เรามาดูโครงสร้างที่ 2 ของ first conditional กันนะคะนักเรียน โครงสร้างที่ 2 ของ first conditional future simple ตามด้วย if ตามด้วย present simple tense นั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นว่านะคะ ในโครงสร้างที่ 2 teacher ได้นำเอา main clause ขึ้นก่อน if clause ค่ะ ในกรณีนี้นะคะ ถ้าเอา main clause ขึ้นก่อน if clause นะคะ จะกลายเป็นประโยคเงื่อนไขเดียวค่ะ จะไม่มีคอมมามาคั่นเหมือนกับโครงสร้างแรกนะคะ Future simple tense นะคะ ก็มีหลักโครงสร้างเหมือนเดิมเลยค่ะ subject ตามด้วย will บวก verb infinitive without to ส่วน present simple tense subject ตามด้วย verb 1 นั่นเองค่ะ First conditional กับหลักการใช้ให้นักเรียนจำไว้ว่า หลักการใช้ first conditional มีแค่ 2 หลักการค่ะ อันแรกเลยนะคะ เป็นประโยคเงื่อนไขที่ใช้ในกรณีที่เป็นเหตุและผลค่ะ ตัวที่ 2 ค่ะ จะใช้ในเหตุการณ์ที่เป็นจริงค่ะ และน่าจะเกิดขึ้นนั่นเอง เรามาทบทวนเกี่ยวกับประธานที่อยู่ในโครงสร้างของ present simple tense กันค่ะนักเรียน ประธาน he she it และประธานที่เป็น singular นักเรียนจำได้ไหมคะว่า ประธานเหล่านี้จะต้องตามหลังด้วย verb one ซึ่งหลัง verb one จะต้องเติม s หรือว่า es ค่ะ ประธานเหล่านี้ I you we they จะต้องตามหลังด้วย verb one เท่านั้นค่ะ นักเรียนห้ามสับสนนะคะ ว่าประธานตัวไหน ใช้งานยังไงค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ ตัวอย่างประโยค โครงสร้างแรก Teacher ได้เอา if ตามด้วย present simple tense คั่นด้วยคอมมาหลังคอมมาเป็น future simple tense นะคะ ซึ่งในโครงสร้างแรก Teacher ได้นำเอา if clause ขึ้นก่อน main clause นั่นเองค่ะ ในประโยคนี้คือ if it rains I will stay at home ส่วนโครงสร้างที่ 2 Teacher ได้นำเอา main clause ขึ้นก่อน if clause นักเรียนจะสังเกตว่าในโครงสร้างที่ 2 จะไม่มีคอมมามาคั่นใช่ไหมคะ จะกลายเป็นประโยคเดียว ก็จะกลายเป็น I will stay at home if it rains ซึ่งใน2โครงสร้างนี้นะคะ ความหมายเหมือนกันเลยค่ะ ถ้าฝนตก ฉันก็จะอยู่บ้านนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่า ถ้านักเรียนแต่งตามโครงสร้างที่ teacher สอนมาข้างต้น มันไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มาดู ประโยคที่ 2 กัน ประโยคที่ 2 If I wake up late I will miss the bus เห็นไหมคะ Teacher แต่งตามโครงสร้างแรกเลย คือเอา if clause ขึ้นก่อน main clause นั่นเองค่ะ โครงสร้างที่ 2 I will miss the bus if I wake up late ซึ่งความหมายเหมือนกันไหมคะ ความหมายเหมือนกันค่ะ ถ้าฉันตื่นสาย ฉันก็จะพลาดรถบัสค่ะ เห็นไหมคะว่าสองโครงสร้างนะคะ ต่างกันตรงที่ตำแหน่งที่เราใช้ เพราะฉะนั้นต่อให้เราเลือกใช้ตัวไหน ในเงื่อนไขของ first conditional นักเรียนก็สามารถใช้ได้ แล้วก็ห้ามจำสับสนนะคะ Lesson Reviews Structure โครงสร้างแรก if ตามด้วย present simple tense คั่นด้วยคอมมาหลังคอมมาเป็น future simple tense ค่ะ โครงสร้างที่ 2 future simple tense ตามด้วย if ตามด้วย present simple tense ค่ะ When we use first conditional จำไว้ว่าหลักการมีแค่ 2 อัน คือหลักการแรกเป็นประโยคเงื่อนไขที่ใช้บอกเหตุและผลค่ะนักเรียน ส่วนหลักการใช้ที่ 2 ให้จำไว้ว่า ใช้ในเหตุการณ์ที่เป็นจริง หรือเหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคเงื่อนไขที่ใช้บอกเหตุและผลกันค่ะนักเรียน If it's a nice day tomorrow, we will go to Phuket. นักเรียนจะเห็นได้ว่านะคะ เขาจะบอกเหตุก่อนใช่ไหมคะ ในประโยคนี้แปลว่า ถ้าพรุ่งนี้อากาศดี ผลที่ตามมาคือ พวกเราจะไปภูเก็ตค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับเงื่อนไขแรกในหลักการใช้บอกเหตุและบอกผลค่ะ ตัวอย่างประโยคใช้ในเหตุการณ์ที่เป็นจริง หรือเหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นได้ ตัวอย่างประโยคคือ You will pass this test if you read this book. นักเรียนเห็นไหมคะว่า ในประโยคนี้ เขาจะกล่าวถึงเหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ แปลว่า คุณจะสอบผ่านได้ในครั้งนี้ ถ้าคุณอ่านหนังสือเล่มนี้ เห็นไหมล่ะคะว่า มันไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน ถ้าไม่ยาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า นักเรียนจะสามารถทำแบบทดสอบที่ teacher ได้นำมา ให้นักเรียนได้ทำ นักเรียนมาฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แบบทดสอบ แบบทดสอบมีทั้งหมด 6 ข้อนะคะ นักเรียนมาลองทำไปพร้อมๆกันกับ teacher เลยค่ะ มาดูซิว่านักเรียนจะได้กี่คะแนนค่ะ คำสั่งค่ะ Complete these sentences with the correct form of first conditional. ให้นักเรียนนะคะ เติมประโยคให้ถูกต้องนะคะ โดยใช้โครงสร้าง first conditional นั่นเองค่ะ มีทั้งหมด 6 ข้อค่ะ เรามาช่วยกันทำกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 If I have enough money, I will blank a BMW. นักเรียนคิดว่าข้อนี้ตอบอะไรคะ เก่งมากๆค่ะ ตอบ buy ธรรมดาค่ะ สังเกตจากอะไรคะนักเรียน สังเกตจากโครงสร้างใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ โครงสร้างก็คือขึ้นต้นด้วย if clause ตามด้วย main clause เพราะฉะนั้นหลัง will ก็เลยต้องกลายเป็น verb infinitive without to ก็เลยตอบ buy ธรรมดาค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ If I blank hard, I will pass the exam. นักเรียนคิดว่าข้อนี้ตอบอะไรคะลูก Bingo study นั่นเองค่ะ ทำไมถึงตอบ study คะ สังเกตจากอะไรคะลูก เก่งมาก สังเกตจากประธานก็คือ I ใช่ไหมคะ หลัง study ก็เลยไม่จำเป็นต้องเติม s หรือว่า es ค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ If it blank, we will play inside. นักเรียนคิดว่าข้อนี้ตอบอะไรคะ Rains ทำไมถึงตอบ rains คะ เพราะว่าสังเกตจากประธานคือ it ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหลัง rains ก็เลยจำเป็นต้องเติม s ค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่ 4 If you go to the park, you will blank Joe go walking in the park. นักเรียนคิดว่าข้อนี้ตอบอะไรคะ บิงโก ตอบ C ธรรมดานั่นเองค่ะ เพราะนักเรียนจะเห็นได้ว่า teacher ได้เอา if clause ขึ้นก่อน main clause ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหลัง will จะต้องเป็น verb ที่เป็น infinitive without to ข้อนี้ก็เลยตอบ C ธรรมดาค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ You will blank better if you get enough sleep. นักเรียนคิดว่าตอบอะไรคะลูก Bravo ตอบ feel ค่ะ เพราะในข้อนี้ teacher ได้เอา main clause ขึ้นก่อน if clause ใช่ไหมคะ ก็เลยตอบ feel ธรรมดาค่ะ ข้อสุดท้ายเรามาลองดูกันว่า นักเรียนยังจะตอบถูกกันอยู่หรือเปล่า If you smoke, your wife blank angry. นักเรียนคิดว่าตอบอะไรคะ Bingo will get นั่นเองค่ะ ทำไมถึงตอบ will get คะ เพราะว่า ขึ้นต้นด้วย if clause ใช่ไหมคะ ตัวตามหลัง if clause จะต้องเป็น main clause เพราะฉะนั้นประธานตามด้วย will will ตามด้วย verb ที่เป็น infinitive without to เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบ will get นั่นเองค่ะ โอ้ นักเรียนคนไหนตอบถูกทั้ง 6 ข้อบ้างคะ โอ้โห เยอะเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เป็นไงคะสำหรับหลักการการใช้ first conditional กับโครงสร้างที่นักเรียนได้เรียนมา เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับคลิปวิดีโอเรื่อง First Conditional Teacher หวังว่านักเรียน หลังจากเรียนเรื่องนี้เสร็จแล้วนักเรียนจะสามารถนำไปใช้ได้นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะจากกัน อย่าลืมทำการบ้านส่ง อย่าลืมช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน แล้วก็อย่าลืมเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะคะ สุดท้ายแล้ว อย่าลืมป้องกันตัวเองจากโควิด-19 นะคะ เพราะฉะนั้นเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้บ๊ายบาย